ลูก ทางเข้า ฮะ ไม่รู้พี่อัพเอาไปหรือยัง เอามาอีกคันหนึ่งก็ได้เอาคันนู้นคันใหญ่ พี่ป๊อปอยู่ในรถ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีไป เดินหน้าเลย <laughs> จะไปแซวพี่เขาอีกเหรอ <laughs> กำลังไปแซวพี่เขา สวัสดีนะครับสวัสดีผู้รักพื้นแผ่นดินไทยผู้รักชาติผู้รักทหารทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมไปใส่เสียงเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไปใส่เสียงใส่สิทธิ์เด้อมื้อนี้เอาเลือกเอาคนที่ว่าสิเฮ็ดประโยชน์ให้เฮาได้หลายที่สุดนะครับ คนที่เสียไปเอา
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ระเบียบ ของวงระเบียบวาทศิลป์จำได้ก็อยู่บ้านต้นเกียรติอยู่
<laughs> โอ้ โอ้ว่ะ
ผมไปเบิ่งอยู่บ้านต้นเกียรติผมจำได้ ของระเบียบวาทศิลป์
ไปเข้าไป ครับเลือกเอาคนที่ประโยชน์เราเข้าหาได้ง่ายที่สุดนะพี่น้องเด้อ อย่าเลือกเอาคนที่ไปเอื้อผลประโยชน์ธุรกิจเจ้าของ ครับ ตอนนี้ แผนกเครื่องปรุงอยู่ตรงไหนลูกไปหาแผนกเครื่องปรุง ไปลึกๆก่อนไปนู่นไปนู่นก่อน ฮะ เดี๋ยวมันสิล่ม <laughs> ตอนนี้คือสิมาซื้อเครื่องปรุงก่อนครับสิซื้อเครื่องปรุงของแม่ก็เอ้า นี่ก็โตลินครับไปขึ้นในน้องนะไปน้องว่าน้องเบาเลย ครับ วันนี้สิมาซื้อเครื่องปรุง ขอบคุณผู้ร่วมนะครับผู้ร่วมสมทบ สวัสดีครับ <laughs> อันพอมาซื้อเครื่องปรุงเสียเอาไปพวกทหารมืออื่น <laughs> เดี๋ยวพี่อัพยี่ใส่ล่ะ ไปดูสิพี่อัพได้อะไรแล้วมั้ง นะครับ วันนี้ได้สามเสือมาช่วยซื้อ <laughs> เดี๋ยวพอเสร็จกล่องแก้วบากกันได้พี่น้อง ครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า Good morning ทุกคนนะครับมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ตามแม่แอมส่งใบสั่งใส่เนี่ย เลือกเอาตามใบสั่งอันนี้คือเฮาสิซื้ออันดับแรกเฮาสิซื้อตามที่ทางทหารเพิ่นอันนี้มาให้ว่าเพิ่นอยากได้อีหยังแน่นะครับเดี๋ยวจากนั้นเขาจึงไปหาซื้อที่เฮาอยากให้เพิ่น <laughs> ตอนนี้เอาเครื่องปรุงก่อนที่ เพราะว่าคือพวก หม้อพวกถ้วยพวกจานพวกกระทะ อันนี้เฮา สร้างทางร้านเขาเจ้าจัดเตรียมไว้ให้แล้ว แต่ตอนนี้เขาสิมาหาเครื่องปรุงเพื่อจะไปให้เพิ่น สวัสดีลูกจู้ลูกจู้สวัสดีนะลูกนะหนาวไหมอยู่ไหนวันนี้ กลับบ้านหรืออยู่กรุงเทพ สวัสดีครับแม่เกสร สมบูรณ์ขอบคุณครับ อันนี้เขาก็คือเป็น จิตอาสาเพื่อจะนำพาน้ำใจจากพี่น้องนะครับพี่น้องผู้ฮัก ระเบียบผู้ฮักผืนแผ่นดินไทยผู้ฮักประเทศไทยนะครับ ตอนนี้กำลังหาเครื่องปรุงนะครับครับก็ผู้สนับสนุนของระเบียบวาทะศิลป์ก็จะมี อันไหนลูก เป็นลังลูก เป็นบ่ยังไงแบบนี้ใบสั่งยังอลังบ่ เป็นลัง ยังละลังหนึ่งบ่เพิ่นสั่งยังละลังหนึ่งบ่ ซอสเสิร์ช ซอสจะใส่บัดนี้
อันนี้ก็
อันนี้คือเขาเอาตามใบสั่งของทางทหารเพิ่นนะครับ แต่
ก็ทำไมเราเป็นกระปุกเป็นทางใหญ่
เป็นถังลูกเพราะว่ามันนั่นเป็นกองร้อยมันเป็นกองร้อยมันบ่ได้ ได้เพิ่นจัดทางไหนก่อนจังไปเบิ่ง
ดูรถดี
รถดี นี่รถดีฟังนี่ รถดีรถดี
รถดี
รถดีเป็น
มันจะมีคนแบบนี้ ถ้าลังเป็นลังซอง
เอาซองง่ายก็ซองง่ายเขาเสียวจักซองเขาก็เอาแบบกาหลายๆซองอ่ะลูก รถดีมันสั่งมาหลายปานใด
มันไม่ได้ระบุว่า
ระบุเอาไปรถเนี่ยมันแซ่บ <laughs> นี่ละสปอนเซอร์ต่อไปเฮารถดีนี่ละ
คือพ่อบอกคือหก
โว้ยหลาย กินบ่เป็นกินมือเดียวเด้ลูกเพิ่นเฮ็ดมือเดียวเด้เอาไว้เอาเป็น12ซองไปเลยลูก12ห่อไปเลย เพราะว่าเขาเจ้าอยู่ไปกระแจกกระจายจ่ายกันต่ออีก12มันเดี๋ยวพอลั่งบ่ ฮะอัน12บ่พอเขาก็เอา24ก็ได้ รถ รถใส่ของเบา
อันนี้ผงชูรส เอาแบบไหนครับเรื่องแบบนั้นครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นซ่อมนะ อายิโนโมโตะ
ตาช้อนเอาเขาเจ้ากะสิ
นี่ได้แบบเป็นลังกับอยู่อ่างเทิงได้ เป็นลัง นี่มันอันนี้เดเป็นลังก็มี แต่ว่าเป็นซองหน่อยเป็นซองเล็ก
เป็นซ้อนน้อย ลองเล็ก
ของเพื่อนบอก
<laughs> ของห่างเลยแล้ว <laughs>
คุณบอกว่ายังไง
เป็นสอบนี่บ่เอาแบบนั้นก็ได้มันยังสิง่ายลูก แบบนั้นหลายๆถุงห่อเอาอายิโนะบ่ อายิโนะบ่
อันนี้10 กิโล
เอาเป็นสอบก็ได้สันลูก
10 กิโล
เขาเจ้ามันมีซองย่อยบ่ได้หั่น
เป็นถุงใหญ่เลย
ถุงใหญ่ได้บ่ มันจะงอกง่ายเอานะ
อันนี้3 กิโลกะเอา3 ถุง
เอาซีไปเลยลูกซีไปเลย สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ Good morning ครับ ครับสวัสดีนะครับ FC จากฟิลิปปินส์นะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลนี่เด้เอ้ยนั่นเกลือแต่นั่นเกลือปรุงรสบ่เดี๋ยวน้ำตาลตั้งเนี่ยเดี๋ยวเขาเจ้า
เป็นกระสอบ
ให้เขาเจ้าจัดทั้งนี้แล้วก็มันมีหยังอีกบ่
น้ำตาลถ้าหนักกว่ามีนะครับ
ฮะ เบิ่งอีกล็อกไหมลูกเบิ่งล็อกก็ไป ลูกก็จอด ทาง ทหารทางพี่ๆทหารบอกว่า ไม่เอาของสดจะเอาเป็นของแห้งพวก อยากถ้าอยากให้ซื้ออาหารไปสมทบก็คือ อยากได้เป็นอาหารแห้ง พอจะเก็บไว้ได้หลายวัน วันนี้จะไปหาซื้อเนื้อแห้งเด้อ เนื้อแห้งเพิ่นสิเฮ็ดพอไว้บ่ ขนาดสิเอาหลายๆ โล เพิ่นมีหม่องร้านใดที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ ผู้ใดมีร้านแนะนำที่ขายราคาน้ำใจ ฮะ มันมีถุงน้อยในหั่นแม่นบ่ เออ เอาเป็นสอบ เออ เอาถุงย่อย เอาเป็นสอบไปลูก อันนั้นล่ะ ของอันใดมันแซ่บกว่าอัน <laughs> คือหวานเบิดติ <laughs> ข้าวสารเดี๋ยวเฮาไปหาซื้อข้างนอก เออ ครับ ไอ้พวกอันหอมกระเทียม น้ำมัน อันพี่น้อง อันผู้ใดอันฮู้จักอันร้านขายส่งพวกหอมกระเทียม พริกแห้งอยู่อันกันทรลักษ์แนะนำมาแหน่เด้อ เพราะมื้อนี้ไปกันทรลักษ์สิไป เพราะว่ามันคือศรีสะเกษนี่คือแหล่งแล้วล่ะ แหล่งหอม แหล่งกระเทียม แหล่งพริกแล้วล่ะ หรือผู้ใดที่มาเบิ่งระเบียบ มาเบิ่งหมอลำมื้อแลงก็ถือมาผู้ละสอบก็ได้ ผู้ใดอยากมาร่วมบริจาค หรือผู้ใดจะมาขายพร้อมมื้อแลงก็เอามาขายได้เด้อ ครับ จะมาขาย ขายราคาชาวบ้านเฮา ราคาพี่น้องเฮา เอาไปให้ทหารนี่แหละ บ่ได้เอามาใส่ครัว โรงครัวหมอลำเด้ เอาไปทหารทั้งหมดนะครับ บ่มีกิ๊ก บ่มีกักนะครับ มีแต่สิออกใส่ซอยกัน เพื่ออยากให้เพิ่นแบบว่า เออ คือตอนนี้ก็ แต่ที่แรกอะ ก็หลายดอก ที่แรกก็หลายอยู่ แต่ตอนเริ่มมีเหตุการณ์ใหม่ๆ เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเพลาๆ ลงแน่แล้ว ทางพี่น้องก็เข้าใจอยู่ หลายคนก็เดือดร้อนพอสมควรอยู่ ครับ เลยสิ มันพออยู่บ่ลูก เอาน้ำมันเนี่ย เอาเป็นหกซะลูก สวัสดีนะครับ ทุกคนสวัสดีนะครับ ครับ เครื่องอย่างอื่นน่ะ คือเฮาก็ซื้อไปไว้แล้วล่ะ เพราะเป็นซื้อสั่งไว้แล้ว อยู่สังขะนะครับ พวกหม้อ พวกเตา พวกถ้วยจาน พวกอุปกรณ์อย่างอื่น อยู่สังขะ เฮาสั่งไว้เลย เฮาสั่งไว้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิต้องไปบรรทุกเอา บรรทุกเอา ตัวลิ้นตัวลิ้นมาเอาเนี่ยนะลูกตัวลิ้น
แม่แอม
เอา
แม่แอมเพิ่มปลากระป๋องกับมาม่าครับ
เดี๋ยวเอานี้ไปไว้ให้เพิ่น แบบไหนดีก็กัน เป็นผ้าเย็น เป็นอยู่เด้เนี่ยโมนี่ ไป ไม่ใช่ละ ส่วนทางผลเตะ
เป็นมาม่าครับ
ต้องเอารถมาอีกวะ <laughs> มาพอของเล่นอีกคือบ้านหนูจะซื้อไปทำอะไรนะ โอ้ยเนาะ เอาเป็นลังเอาเป็นลัง
มาม่าครับนี่คือเป็นมาม่าอัน
เอาเป็นถ้วยเป็นถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยคือว่าต้องไปหาใส่ถ้วยอีก
กระป๋อง ต้องเอาเป็นลัง
เออต้องเป็นลังโลก
รถพอใส่บ่หรอพอ
บ่พ่อลูกออกมาอีกต่อรถแบบน้องออกมา
รถอันรถขนรถเขาขนไปดีไหม
รถ โอ้ต้องจัดให้พ่อละหาตะข่ายคุ้ม
มาม่าครับเป็นลัง ไม่มีเป็นลัง
ห่วย พระเจ้าแก้วออกมาเลยติ ขายเป็นแพ็คแกะอยากลั่งไปเป็นแพ็ค เวลาเขาเจ้าแกะออกมาแล้ว ลังหนึ่งมันจากแพ็ค นั่นแหละก็อยากได้ยกลังนั่นแหละจะบาเดียวก็ตามก็ขอให้ได้เป็นลัง
เอากี่ลังครับเอาเท่าไหร่
เอา4 ลัง
เอาของอะไรครับ
มาม่ารส ต้มยำหมูสับ แต่เอารถห้องมาใส่อีกรถไอ้ ได้แล้วเป็นลังมาแล้ว นี่เด้อครับพี่น้อง ไปหารถมาอีกลูก แต่มาม่าสี่ลังแล้ว
เอาอันนี้ใช่ไหม
ไหน
อันนี้เอาไว้
เอ้า ได้ลังไงล่ะลูก แต่ว่าเอานี่ไปเพิ่มเอานี่ไปเพิ่มมันได้อันนี้ไปเพิ่มก็ได้จะได้
เอาแบบกล้องอยู่ครับ
แบบกองลังไงแล้วแบบนี้น้ำ อันนี้รสชาติดังนี้อันนี้
แบบกล้องจากล่างครับ
สี่ลังเลย
อันนี้เฮิร์นมาครับ
<laughs> หนูเข้าไปอยู่ในนั้นเลย ใส่เลยลูกใส่รถเลย <laughs> ใส่ไปรถมันเบิดอยู่ดอก
เดี๋ยวรถคันนี้มีคันนึงคันนี้จอดไว้ ครับตอนนี้มีคันนึง
นี่อาหารไทยนะครับ <laughs> สนับสนุนสินค้าไทย
มีหน้ามามาต้องเข้าสปอนเซอร์
งงมากว่าของไม่มีว่าเป็นลังไม่มี
มาม่าต้องเข้าสปอนเซอร์
ได้เถียงเอาจังใดเป็นลัง เหลืออะไรอีกอัพเลยยังอีก
บอสเอาไปเลยละเดี๋ยวซอสหอย ซอสหอยซีอิ๊วแล้วก็น้ำปลาที่เป็นรสครับ
ไปเบิ้งเลย ครับอันนี้คือบางส่วนนะครับบางส่วน ที่เราขอซื้อจุดเดียวให้จบ จากนั้นก็สิไปหาเบิ้ง หอมเบิ้งพริกเบิ้งกระเทียมเนี่ยแหละพี่น้องมื้อแรง เดี๋ยวว่าในเสื้อหายร้านขายทรงหอมพริกกระเทียมในกันทะลัก เพราะว่ามื้ออื่นวันที่12มื้อนี้วันที่อะไรมื้อนี้ <laughs> กันทะลักเราสังขะเนาะ กันทะลักเราสังขะเราจังไป สีขอก้อนติ สีขอเราสังขะติ ครับ เพราะว่าย่านบ่ได้ผ่านแมคโครไอ้ สุรินทร์ความอยู่ออกทางนอก สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กาแฟซองให้ทหารด้วยนะครับ